สี่ ที่เมนูบาร์เลือก Tool Serial Plotter กำหนดค่า R ที่ต้องการคือ หกร้อย มิลลิโวลต์ ตัวนี้ก็มาจากโจทย์นะครับ มาจากโจทย์ว่าต้องการควบคุมอยู่ที่ R หกร้อย มิลลิโวลต์นะครับ หกร้อย มิลลิโวลต์ โดยป้อน ศูนย์จุดหก ลงในช่องรับค่าของ Serial Monitor อ่า ตรงนี้ผมขอแก้ไขนะครับ ตรงนี้มันต้องเป็น Serial Plotter นะครับ ต้องเป็น Serial Plotter นะครับ อ่า ตรงนี้ต้องเป็น Serial Plotter นะครับ ผมขอแก้ไขนะครับ อ่า ลงในเจ้าตัว Serial Plotter นะครับ อ่า แล้วกด Enter นะครับ ซึ่งจะได้ผลดังรูปนี้นะครับ ได้ผลดังรูปนี้ ก็คือรูปที่ อี เก้าจุดสองจุดสอง นะครับ อ่า ก็คือจะได้ผลดังรูปนี้นะครับ รูปนี้ อ่า อี เก้าจุดสองจุดสอง นะครับ อ่า ก็คือรูปนี้นะครับ อ่า นี่คือผลที่เราคาดหวังไว้นะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้เมื่อกี้ผมได้ทำการ อ่า อธิบายไปหมดแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราก็มาทำการทดลองกันนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ จึงนะครับ อ่า จากนั้นเราก็เข้าไปที่ Tool แล้วก็ Serial Plotter นะครับ จึ๊กขึ้นมานะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอย่อตรงนี้นะครับ ขอย่อตรงนี้นะครับ ต่อไป อ่า ลากตรงนี้มาทางด้านมุมล่างขวานะครับ อ่า เพื่อจะได้เปรียบเทียบกับรูปนี้นะครับ จะได้เปรียบเทียบกับรูปที่ที่เราเคยทำที่ผมได้ทำมานะครับ อ่า เดี๋ยวเนี้ยก็ทำการกรอกตัวแปรอ้างอิงที่ หกร้อย มิลลิโวลต์ ก็คือกรอก ศูนย์จุดหก ลงไปนะครับ อ่า เมื่อพร้อมแล้ว เมื่อเรา enter ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเนี้ยนะครับนะ อ่า ระบบของเราก็จะทำการควบคุมเพื่อให้เข้าสู่ตัวแปรอ้างอิงที่เราต้องการคืออยู่ที่ หกร้อย นะครับ รูปก็จะออกมาคล้ายๆกับรูปนี้นะครับ คล้ายๆกับรูปนี้นะครับนะ คล้ายๆกับรูปนี้นะครับ โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ enter เลยครับ จึงนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าระบบของเรานะครับนะ ก็ได้ทำการควบคุมให้ตัวแปร อ่า output ก็คือเจ้าตัวเส้นสีเทาตรงนี้นะครับนะ เข้าสู่ช่วง อ่า สภาวะอยู่ตัวแล้วตอนนี้นะครับนะ ก็คือเข้า เข้าไปสู่ตัวแปรอ้างอิงที่เราต้องการนะครับนะ และตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงสภาวะอยู่ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า ทีนี้ โอเค เมื่อกี้เราได้เห็นผลไปแล้วนะครับนะ ในการทดลองนะครับนะ ต่อไปก็มาดูคำอธิบายในรูปนี้นะครับ อ่า โน้ตนะครับ ที่ ที เอส เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีนะครับอ่าตัวนี้ก็มาดูได้ในโปรแกรมนะครับว่า เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือเปล่านะครับก็มาดูที่โปรแกรมแล้วก็ตัวนี้นะครับนะอาจจะตัว ที เอส นะครับอ่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีนะครับอ่า หนึ่งช่องของ Serial Plotter นะครับบนแกน x จะมีค่าเท่ากับสองวินาทีอ่าตรงนี้เนี่ยหนึ่งช่องตรงนี้นะครับนะหนึ่งช่องตรงนี้นะครับ เท่ากับสองวินาทีนะครับอ่าเท่ากับสองวินาทีนะครับอ่า ต่อไป จากรูป อี เก้าจุดสองจุดสอง ก็คือรูปนี้นะครับก็คือรูปนี้นะครับตัวแปร โอ เอ็ม ก็คือเจ้าตัวเส้นสีเทา ตัวนี้นะครับอ่า เส้นสีเทาดำตัวนี้นะครับอ่ามีช่วงเวลาเข้าที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า วินาทีนะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า วินาทีอ่าเราเรามาวัดกันดูนะครับ